I dare you to
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ ป้านุชก็จะมาทำเมนูใหม่นะคะทุกคน เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆรู้จัก หน่อไม้ที่ตากแห้งไหมคะ ป้านุชจะเรียกนางเหี่ยวนะคะทุกคนค่ะก็จะเรียกนางเหี่ยวเนาะดูนะคะ เขาก็จะเหี่ยว แข็งนะคะทุกคนนี่แข็งมากนะคะทุกคน ป้านุชก็ได้เอาไปแช่น้ำนะคะทุกคนค่ะเอาไปแช่น้ำเนาะพอแช่น้ำเสร็จนะคะทุกคน แช่น้ำเสร็จป้านุชก็เอามาต้มนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็จะพามาดูนะคะทุกคนเอามาต้มเนาะ นี่นะคะทุกคน ป้านุชต้ม แช่น้ำพอนิ่มๆนะคะทุกคนค่ะ ประมาณชั่วโมงเนาะป้านุชก็เอามา ต้มนะคะทุกคนค่ะต้มนางเหี่ยวเนาะ ก็คือหน่อไม้บ้านเรานะคะทุกคน ต้มไปสักพักหนึ่งพอเขา อ่อนหน่อยเดี๋ยว ป้านุชก็จะเอามาทำเมนูแกงเลียงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็จะเลียง
นี่นะคะทุกคนเนาะ
หน่อไม้ใส่เห็ดป้านุชได้ต้มเห็ดคอยวันไว้นะคะทุกคนค่ะ ป้านุชแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วป้านุชก็เอาออกมาเนาะ เดี๋ยว ป้านุชก็จะเอาไปแกงเลียงรวมกันกับหน่อไม้หรือว่านางเหี่ยวนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะออกมายังไงเนาะ ตามมาชมจ้าทุกคนค่ะ จะอร่อยไหมดูนะคะเพื่อนๆจ๋า
ทุกคน
ก็ก่อนจะทานข้าวเนาะก็มาทานเฟอร์เรตก่อนนะคะทุกคนจ๋า หอยชกูด
Tack så mycket.
<laughs> You make
Ja.
you make
I know.
you make förrätt
Ja. Pie.
พายนะคะทุกคนก็จะเป็นพายเนาะ ก็จะทานก่อนอาหารนะคะทุกคนค่ะ จะไม่อ้วนนะคะทุกคนอ้วนนะคะ อร่อยโรลัน
Mm. Ja.
ลูกตะกอด
Mm. Mm.
<laughs> เอตะกอดลูกตะกอด
Mm.
พายนะคะทุกคนก็จะเป็นพายเนาะ เฟอร์เรตเขานั่นแหละทุกคนจ๋า เขาก็จะทานก่อนจะทานข้าวเนาะ นี่แหละอ้วนหรือไม่อ้วนก็จะประมาณนี้แหละทุกคนจ๋า มาทานด้วยกันนะคะทุกคนเลียงนะคะทุกคน
ก่อนจะทำพริกแกง
ป้านุชจะแกงเลียงหน่อไม้นางเหี่ยวเนาะนี่ไงนะคะทุกคนจ๋า หน่อไม้นางเหี่ยวของป้านุชนะคะทุกคน นางเหี่ยวคืออะไรนางเหี่ยวก็คือเอาหน่อไม้ไปตากแดดนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เก็บเอามาจากบ้านนะคะทุกคนเอามาจากบ้านเมืองไทยเนาะแล้วก็ จะเอามา เก็บเอามาไว้กินนานๆนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นนะคะ คือว่า ตากแดดเรียบร้อยแล้วป้านุชก็จะเอามาแช่น้ำแล้วก็ต้มเนาะ แล้วก็แกงเลียงหน่อไม้หรือว่านางเหี่ยวนะคะทุกคน ป้านุชก็ได้เกียมพริกนะคะทุกคนจ๋าคือพริกสดนะคะ เอามาคั่ว พริกสดเอามาคั่วกับกระเทียม หอมนะคะทุกคนค่ะหอมหัวแดงหัวใหญ่เนาะที่นี่ไม่มีหอมหัวเล็กนะคะ ก็เลยใช้หอมหัวแดงนะ ป้านุชก็เอามาคั่วให้พอหอมๆนะคะทุกคนป้านุชก็จะเอาไปตำพริกแกงเลียงหน่อไม้กับเห็ดนะคะทุกคนค่ะ เห็ดโคยวันเนาะหรือว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ แต่ป้านุชก็จะพาไปชมนะคะตอนเสร็จเนาะ ตามมาชมนะคะแกงเลียงหน่อไม้ต้มน้ำปลาร้านะคะทุกคนค่ะ
ป้านุก็ ต้มหรือว่าแกง
เพื่อจะแกงเลียงหน่อไม้หรือว่านางเหี่ยวของป้าเนาะ ป้านุชก็ได้คั่วพริกเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะป้านุชก็จะตำ ให้ละเอียดนะคะทุกคน <laughs> ละเอียดหรือไม่ละเอียดไม่รู้ป้านุชก็จะตำแบบนี้แหละ พอให้เขาแตกๆนะคะเพื่อนๆ แต่ป้านุชก็ ขอเวลาตำหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าอีกมือจับกล้องเนาะไม่ถนัดนะคะ
เพื่อนๆจ๋า
แกงเลียงหน่อไม้หรือว่าแกงนางเหี่ยวของป้านุชเสร็จแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ กำลังเดือดเลยนะคะทุกคนค่ะ แกงนางเหี่ยวหรือว่าแกงหน่อไม้ <laughs> แกงเลียงเนาะ ใส่ปลาร้าดูนะคะทุกคนค่ะไม่มีใบยะนางทุกคน กินตำมีตำเกิดเนาะทุกคนค่ะ ใส่กระชายแห้งด้วยนะคะทุกคนค่ะ กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินเนาะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะดูนะคะนางเหี่ยวของป้านุช เขาก็จะนิ่มหน่อยนะคะทุกคนเหนียวหน่อยก็จะต้องกินนะคะทุกคนค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะทุกคนที่ป้านุชทำแบบนี้เนาะ คือว่าอยากกินว่างั้นเถอะ นะอยากกินก็ต้องทำนะคะ แต่ใช้พริกสดนะคะทุกคน หน้าตาไม่เคยสวยเลยเนาะดูจ้ะ <laughs> หน่อไม้หรือว่านางเหี่ยวนะคะทุกคนค่ะตากแดดมากี่ปีก็ไม่รู้เนี่ย ถ้ามีย่านางสักหน่อยเนาะแล้วก็ผักใบนางรักนะคะทุกคนจะเข้ากันเป๊ะเลยนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชไม่มีนะคะ แถวนี้ก็หาซื้อยากไงทุกคนค่ะ ป้านุชไม่ได้ไปตลาดไทยเนาะ มันก็ไกลจากตรงนี้เหมือนกันแหละขี้เกียจเดินไง ฝนมันตกด้วยไงทุกคน ก็เลยไม่ไป ทำไปเถอะกินแค่นี้ก็พอเนาะ ป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ แกงเลียงนางเหี่ยวใส่เห็ดคอยวันหรือว่าเห็ดผึ้งนะคะทุกคนแซ่บ ๆ
I dare you to fix me.